ที่สุดก็มีปลาอีกตัวมากินเหยื่อ และตัวนี้ตัวใหญ่ทีเดียวอ่า มันหนักมาก ซีริลค่อยๆดึงปลาเข้ามาที่ตลิ่ง ขึ้นไปเลยมาอ้า โอ้ตัวใหญ่มาก เยี่ยมเลยเยี่ยมโอ้แจ๋วเลยเห็นไหมเห็นหางมันไหม ปลาตัวนี้ใหญ่ยักษ์เลยดูมันสิ นี่เป็นปลาสเตอร์เจียนขนาดยักษ์ที่ซีริลกับทีมต้องการ ปลาใหญ่ตัวใหญ่มาก ต้องเอามันขึ้นมา โอ้ เอานะหยุดเถอะนะเจ้าปลาหยุด ซีริลพยายามดึงปลามาที่ตลิ่งเขาต้องหยุดการต่อสู้เดี๋ยวนี้ มาแล้ว โอ้ มาดูมาช่วยจับสายหน่อยได้ไหม
ได้ผมมาแล้ว
อ่ะ เอาขอบคุณ
มา
โอ้
ฮัลโหลโคลินเราจับตัวใหญ่ได้แล้ว
ระหว่างที่รอซีริลต้องให้ปลาหายใจอยู่ในน้ำ
โอเคเดี๋ยวเจอกัน
เจ็บคอลีถึงไหนแล้ว มาหรือยัง
เขากำลังมา
กำลังมาเหรอ
เขาบอกอย่างนั้น
โอ้ระวังระวัง ระวังหยุดมันที่หยุดมันที่จับมันไว้
จับหางจับหาง จับหางไว้จับหางไว้
จับไม่อยู่ มัน
ระวังระวังจับไว้
มัน
เอาได้แล้ว
พยายามอยู่จับจะจับจะจับไม่อยู่แล้ว
จับไว้จับไว้จับไว้
อย่าปล่อยนะ
จับจับแน่นๆจับหางไว้
จะจับไม่อยู่แล้ว